สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้เอางานตัว 15 ออนแบรนด์ seventyfourdenim ครับ นะครับ ผ้า 15 ออนตั้งได้นะฮะ ผ้าดิบๆ ไม่มีอะไรค้ำนะครับตัวนี้ นะครับ แสงมันจะย้อนหน่อยขอโทษที ขอบเอวเป็นงานปักครับ ตัวผ้าสี midnight นะครับ ดูได้เลยไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ยึดอะไรไว้ นะครับ เป็นงาน 15 ออนครับ รุ่นสุริยัน ผ้า 15 ออนริมแดงสี midnight ครับสวยๆมีกระบอกเล็กกระบอกตรง นะครับจะย้อนแสงนิดนึง นะครับ ให้จะได้เห็นว่าด้านในไม่มีอะไร นี่ครับโล่งๆ งานเย็บสวยนะ งานเย็บงานโพ้งขึ้นชื่อนะครับ แบรนด์นี้ หายห่วงครับ ตัวนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 750 บาท ผ้าสีเข้มๆ มันจะมืดหน่อยต้องหันด้านหลัง นี่ครับสวยๆครับ ผ้า 15 ออน เอกลักษณ์ครับ ปักด้ายส้มรุ่นสุริยัน ป้ายหนังวัวแท้ครับ ฟอกฝาดหนาประมาณ 2 มิลเป็นงานปั๊มจม นะครับ ราคาอยู่ที่ 750 บาท ปั่นเฟดได้สบายๆครับ สนใจทักมานะครับ Lanna denim เชียงใหม่ครับ 15 ออนนะ เฟดได้รับประกันสวยๆนะครับ แบบนี้เลย เจอกันในไลฟ์ครับ สวัสดีครับ